คลิปนี้ผมจะมาเปลี่ยนดินสอธรรมดาให้กลายเป็นปากกา stylus แบบนี้กันครับ ในส่วนของวิธีทำก็ง่ายมากครับ เพียงแค่เรามีดินสอหนึ่งแท่งมีเทปใสแล้วก็มีถุงขนมหนึ่งอันครับ จะถุงขนมอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมจะเลือกเป็นฝา Diamond Grains นะครับ เนื่องจากอร่อยมากๆ แล้วก็มีหลายรสชาติให้เลือกด้วย และอีกอย่างนะครับ เวลาเอามาทำปากกา stylus เนี่ยทำง่ายมากๆครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ด้านหลังนะครับจะต้องเป็นฟอยล์เลื่อมๆแบบนี้นะครับ ถ้าไม่ใช่ฟอยล์แบบนี้จะไม่สามารถใช้ได้ครับผม ขั้นตอนการทำนะครับ อันดับแรกเลยให้เราตัดฝา Diamond Grains ของเรานะครับ ความกว้างสักประมาณหนึ่งนิ้ว ความยาวเท่าไหร่ก็ได้ครับ พอตัดเสร็จเรียบร้อยจะได้เป็นแผ่นยาวๆแบบนี้ให้เราทำการพับครึ่งและตัดตามผมได้เลยครับ พอตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เขาจะเป็นคล้ายๆกับที่ยกน้ำหนักแบบนี้ครับ พอกางออกนะครับ ก็จะมีรอยเว้าตรงกลางแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับให้เราเอาตัวดินสอของเราหรือว่าแท่งไม้ของเราเนี่ยมาไว้แบบนี้ครับ และดัดให้เข้ารูปครับ ผมจะบอกข้อดีของฝา Diamond Grains อีกอย่างหนึ่งครับ ตรงนี้ดัดเข้ารูปง่ายมาก ถ้าเป็นถุงขนมเนี่ยยากมากๆครับ หลังจากนั้นให้เราเอาเทปใส่พันให้เรียบร้อยนะครับ โดยเว้นตรงกลางไว้ให้เราจับครับ ตรงนี้เราจะไม่เอาเทปใส่พันนะครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ได้ปากกา stylus ของเรามาแล้ว ปากกา stylus แบบนี้นะครับจะใช้ได้ชั่วคราวแต่จะไม่สามารถใช้ได้ยาวๆนะครับ เนื่องจากมันไม่ได้มาตรฐานอะไรมากครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ